จำนวนเต็ม
เฮ้ยไม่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 จำเป็นต้องเต็ม จำ ติดอาจติดรู้ได้ติดรู้ได้อาจจะติดรู้ได้ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเอิร์ธ โอ้กูไม่น่าเสือกกับมึงเลย เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด มีคนหูกลางด้วย จะเสียตังค์ร้อยบาทหรือเปล่าวะเนี่ย ที่ปราสาทความรัก พี่ลม คู่ใคร คู่เขา รักยังคอยหัวอึกอักอึกอักนั่นเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยไป ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้าขวางกัน คนที่มีจิตใจวกวนยังไม่เป็นตัวของตัวเอง สามารถลากตัวอักษรกลับไปกลับมาวนซ้ำไปที่เก่าได้ ชีวิตอยู่การย้ำคิดย้ำทำชอบผู้ชายคนเดียวซ้ำซาก
โยไง
อาโย
โยไง
อันนี้ อันนี้เป็นคนอันนี้เป็นคนเก็บกดชอบเขียนแล้วบังตัวหนังสือตัวเองไว้เป็นคนเก็บกดซ่อนเร้นอำพรางคดี ได้ยังจะดูให้ว่าได้ร้อยหนึ่งหรือเปล่า ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนากระแทกกำลังสองสมมุติลงมา กำลังสองว่าไง แม้นใครบุญญา ได้มาถึงบรรทัดนี้แหละแล้วถูกแล้วต่อไปบรรทัดที่นี้มานี่ผิด นี่บรรทัดนี้ถูกแล้วบรรทัดนี้บรรทัดต่อมาผิด มันจะไปหาคำตอบไม่ได้ แม้นใคร บุญญา ได้ครองกันมา พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนโคถึกที่คือพิโรธ ความรักเช่นนั้นให้โทษ ยอมไหมจะไม่ต้องเสียตังค์หนึ่งร้อย ยังเหรอ จะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ห่างกันแค่ไหน เขาสูงบัง กันไว้ รักจึงได้ บูชา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา แม้นใคร บุญญา ได้ครองกันมา
เลขเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ เลขสองหลัก ติดรูดด้วยติดรูดด้วย พรหมลิขิตพาชื่นใจ รักเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธ ความรักเช่นนั้นให้โทษ จะไปโกรธโทษรักไม่ได้ ถ้ามันถอดมาได้แบบนี้ที่รัก ตอนนี้ถอดมาแบบนี้ไม่ได้ลูกนี่แบบนี้บางท่านนี่มานี่ไม่ได้นะ เพราะว่าจะถอดนี้มันไม่อยู่รูปผลคูณนะครับมันจะถอดจากนี่มานี่ไม่ได้ บรรทัดนี้มาถูกแล้วเหลือเราต้องเติมอะไรเข้าไปนี่ออกมาเป็นบรรทัดต่อไป ถึงบรรทัดนี้ถูกแต่ต้องมีการเติมเพิ่มเข้าไป เพื่อให้กลับไปสู่บรรทัดบน
ของไอโอมนะนี่ออ่าง ของโอมนะนี่
คุณแล้วเบื่อเบื่อเครื่องโทรศัพท์พวกเราทำไมมันหายกันได้บ่อยได้ขนาดนี้เครื่องละหมื่นสองหมื่นทำไมไม่เก็บไว้ดีๆคุณไม่เข้าใจ
เฮ้ยเชียร์เชลซีอยู่เหรอเชียร์เชลซีเหรอ
เออ ล่าสุดก็สองหมื่นกว่า วางไว้เคาน์เตอร์แล้วก็เดินไปหาเพื่อนกลับมาวางอยู่เคาน์เตอร์มันจะอยู่บนเคาน์เตอร์ไปละ
ไม่เลย
เออ
พี่เลี้ยงเหรอคะ
แล้วไม่ครูไม่เข้าใจว่าทำไมมูลค่าเงินมันเยอะขนาดนี้ทำไมไม่รู้จัก ไม่รู้จักกลัวว่าของมันจะหายครูไม่เข้าใจ เฉลี่ยแล้วถือ
อาจจะพ่อรวยมั้ง
เออ ไอ้เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งว่าทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
ไม่มีซับเวย์หรอ
ตอนเป็นเด็กครูทำแหวนแม่หายสลึงหนึ่งโดนตบแม่งแทบกิ้งคอแทบขาดอันนี้โทรศัพท์หายเครื่องละสามสี่ แฮ่ขอใหม่หน่อยมึงจะบ้าหรือเปล่า
ไม่มีซับเวย์ ไม่มีซับเวย์
โอ้สิ่ง ขายเฉลี่ยเดือนละเครื่องได้มั้ง กับเพื่อนเอายืมไปเล่นแล้วเพื่อนทำหายอ้าวแล้วเฉยเลยเหรอ ไม่รับผิดชอบเลยเหรอ เซ็งมากเลยประโยคเราเนี้ย
เวย์ เกม
หืมคันแขว ดีใจจังฟ้าใสก็สิ้นฤทธิ์เมถิงก็เมฟเองเต้งเลย อามาดูเฉลยมันเป็นภูเขาบางบางหญ้าอยู่
ภูเขาบางหญ้าหญ้าบางภูเขาเหรอ
เออ หญ้ามันจะบังภูเขาได้เองโง่มึงดูดิอ่าถ้าหญ้าอยู่ข้างหน้ามันจะบังภูเขาได้ไหม
เอาเออเส้นผมบางภูเขา
เอาไอ้คนโง่เลยพูดอ่ะคนฉลาดพูดว่า ภูเขาบังเส้นผม มึงโง่หรือเปล่าให้เส้นผมบังภูเขาได้ อ่ะ ทำไมพระพุทธเจ้าสอนว่าไง พระพุทธเจ้าสอนว่าไง อย่าเชื่อในตำรา อย่าเชื่อในคำสอนของศาสนา อย่าเชื่อในครูผู้สอน อย่าสิบข้อนะครับเขาห้ามเชื่อ นี่มึงชี้หน้ากูอีกมึงชี้หน้ากูอีกแล้วกระดิกชี้หน้ากูอีกแล้ว จำไว้นะอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาสอนอย่าเชื่อสิ่งที่กูสอน อันนั้นพวกคนโง่พอฟังแล้วก็เอา เขาหมายว่าก่อนที่มึงจะเชื่อมึงไตร่ตรองด้วยความคิดของตัวมึงเองก่อนว่าน่าเชื่อถือได้แค่ไหน นั่นแปลว่าไม่เชื่อไม่เชื่ออาจารย์รู้ไหมไม่เชื่อก็ไม่เชื่อหรอกมึงโดนตีนอาจารย์ก่อนมึงจะพูดจบแบบนั้นน่ะ กูจะตีนทำเลยไม่ได้มือทำเลยนะตีนทำเลย โอเค เขาบอกให้ไตร่ตรองก่อนอย่าเชื่อในคำสอนของศาสดา จงจงไตร่ตรองดูก่อนนะคุณอุกฤษ เฮ้ยคุณเป็นซิกของเบญจวัคคีย์คนที่หก เบญจวัคคีย์มีห้าใช่ไหมมึงคนที่หกต่อจากเบญจวัคคีย์ ฮะ เบญจวัคคีย์ เบญก็ห้าไงรู้จักประยุกต์หน่อยสิเออ กูจะไหลอ่ะกูไม่ยอมรับผิดอ่ะ มีมีใครบ้างอ่ะ เบญจวัคปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีห้าคนอ่ะ
โกนทัญญา
อ่ะ
วัปปะ
อ่ะ
พัตยามหานมาสิหิ
อรชิ อ่าอรชิมันอะไรรู้ไหมอรชิล่ะอัสสชิอ่าคนไหนที่ เป็นอรหันต์ก่อนเพื่อน
ก็ธัญญา
ไม่ใช่พระพุทธเจ้า มันเป็นคำถามต่อเนื่องเรื่องอะไรกูจะยอมพวกมึงตอบถูกฮ่า อ่าต่อต่อ ส่วนด้วยความมั่นใจครับ <laughs> ว่า กูก็ตอบด้วยความมั่นใจเหมือนกันนะเพราะผมไม่ถูก อ่าเอาจากกองบ้านติวละ ใจเย็นมีอะไรตัวตัวหลังบ้านได้กูยอมได้เสมอ กูต่อยนักเรียนมาเยอะต่อเยอะละ ตัวนี้ถ้าเรากระแทกกำลังสองอย่าลืมว่ามันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ หน้ากำลังสองลบสองหน้า หลัง ลบสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสองนะจ๊ะ มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ บัก x กำลังสองซอยกับบัก x กำลังสองหายไปไหมเป็นหนึ่งไหม มันจะเหลือบัก x กำลังสี่ บวกกับบักหนึ่งส่วน x กำลังสี่บักนี้ตัดไปนะฮะหายไปเหลือเลขสองเลขสองก็ย้ายไปโฮมกับ สิบหก โฮมไปโฮมกัน
โฮมบ้าน
ตูดนี่โฮมบ้าน โฮมแปลว่ารวมกัน มาสิมามาโฮมกันโฮมกันเคยได้ยินไหม ถามจริงเกิดที่ไหนอุกิจ
อุบลนี่ครับ
มึงเกิดที่อุบลเลยเหรอ บนดอกบัวเลยเหรอ เกิดที่ไหน
โรงพยาบาล
เออโรงพยาบาลเตียงที่เท่าไหร่กวนตีนกูใช่ไหมมึงอะเตียงที่เท่าไหร่เตียงคู่หรือเตียงขี้ก่อนดีกว่าเอา
เตียงขี้
เตียงขี้มึงนอนบนขี้เลยมันเกิดมามีหน้ามันเป็นอย่างงี้อะเตียงขี้อะ ง่วย อย่าเล่นกับกูกูยิ่งบ้าอยู่ มีหน้ามึงเหลืองอ่อยหอยเลย เตียงขี้นี่เองนะฮะ เนาะถ้าไปโรงพยาบาลไปไปไหนให้ไปเตียงขี้ใครจะไปบ้างไม่ไปหรอกไอ้บ้าเอ้ย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เราทำเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังมา หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองตรงนี้เราต้องเติมให้เป็นหน้ากำลังสองบวกสิครับเนี่ย โจทย์ก็ถามลบกับบวกบวก สองหน้าหลัง เราเติมเข้าไปเติมเข้าไปเพราะว่า อยากได้มันให้มันครบหน้ากำลังสองสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเราเติมเข้าไปกี่แต้มนี่ สองแต้มแล้วก็เป็นสิบหกบวกอีกสองแต้ม แล้วตรงนี้ก็ถูกรวรวบเป็นรวบ หน้า หน้า บวกนี่บวก หลัง หลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสิบแปด x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสองเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ ถอดกำลังสองมีบวกลบไหม ถอดกำลังสองมีบวกลบไหม บวกลบรูทสิบแปด สิบแปดถอดได้ไหม
เก้า
เก้า สามรูท สอง
เกือบถูกแล้ว
ใช่ไงไหนไหน
นี่
โอ้โห
มันเกือบถูก
อืมดีใจด้วยมั่วมา มั่วมาถูกเลยมึงเอ้ยโคตรเก่งเลยแล้ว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 เอาสองมาอย่างไรอ่ะ
แล้วก็นี่ไง
เฮ้ยผิด
อะไรอีก
สิบหก
อะไรอีก
สองตรงนี้ย้ายมาทำไมมันมันหายไปอ่ะ
อ่ะ
อ่าต้องเป็นอะไร สิบแปด
เอ
สิบแปดแล้วบวกไปอีกสองก็เป็น ยี่สิบไม่เกือบแล้วอีนางน้อยเอ้ย ไม่เกือบแล้ว ไม่อยากร้องไห้ให้ใครใครเห็น
นาย
กูร้องได้ทุกเพลง
เป็นนักร้อง
กูเป็นแล้วนี่ไงกูกำลังร้องอยู่นี่ไงมึงว่ากูสวดบทอาขยานอยู่หรือไง บ้า
คนไรอ่ะ
ใครตอบบวกลบก็ผิดด้วยข้อนี้
เอาตายละบาน
ใครหาเหตุผลถูกให้ไปยี่สิบบาทเอา นะมียี่สิบพอดี หาเหตุผลถูก
คำตอบไม่มีให้ใส่
อ่ะ
ขับรถ
ไม่ผมเคยเอาแบงค์ยี่สิบนี่ฟันปากกาขาดสองท่อนมาแล้ว เดิมมึงมึงพนัน
ขาดสองท่อน
ปากกาขาดสองท่อน
ฟัน
ฟันเห็นจะจ่าเลยเอากล้องจับความเร็วได้เลยนี่ ต้องมีเดิมพันเลยเว้ย ยี่สิบต่อยี่สิบถ้ากูทำไม่ได้มึงก็ไปยี่สิบถ้ากูทำได้มึงมากูยี่สิบ เอาเปล่า ปากกาเหล็กๆยิ่งฟันขาดง่ายกว่าปากกาพลาสติกอีก เอาเรื่องนี้ก่อนมึงเอาเรื่องนี้ก่อนมึงเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องเรื่องนี้ก่อนกูจะเปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อน เอาปีใหม่ก็เจออะไรไปซ้อมมาให้ชัวร์ๆมึงฟันได้ ปีใหม่เดี๋ยวกูโชว์
ฟันเลย
มึงเป็นผู้ชายกูจะฟันมึงได้ไงไอ้บ้า
ฟันปากกา
อ่ะมึงก็บอกด้วยฟันปากกาฟันเลยครับมึงบ้า มึงเป็นผู้ชายมาเสนอตัวผู้ชายด้วยกันไอ้บ้า กูไม่ได้เกย์เลยจริงๆกูจะตุ้งติ้งแต่กูไม่ใช่นะมึง เอาเท่าไหร่ ทำไมหาเหตุผลเจอไหมพี่เมย์ เจอไหมเหตุผล ไม่เจอน้องดาว อ้าวมือลอยไปอีกแล้วถึงไหนละ พี่ฟ้าใส
มันก็ไอ้ลบมันก็อาจจะเป็นแบบลบสองลบห้าแล้วก็สองไม่มีวงเล็บอะไรอย่างเงี้ย
มัง เอ่อคุณอาร์มคุณอาร์ม คุณอาร์มลำอ้วนครับ คุณอาร์มตาเปียกตาแฉะครับกำลังขยี้ตาครับคุณมีเหตุผลพอไหมว่าทำไมถึงตอบสองเครื่องหมายไม่ได้ครับ นั่นแหละครับเหตุผลครับ มึงเริ่มกวนตีนบักนั่งเหมือนบักที่นั่งข้างหน้านะฮะ โอมเจออาร์มกวนตีนได้นะไอ้นี่มันชื่อโอมนั่นชื่ออาร์มนะครับเนี่ยโอมกับอาร์มมันตกเครื่องบินตายรู้ป่ะนีลอาร์มสตรองอ่ะนี่แหละตกเครื่องบินตาย บางเรื่องขาเป๋ไม่เท่าทุกวันนี้บักอาร์มบักโอมเนี่ยขาเป๋
อออ่าง มันเป็นเพราะตัวหน้ามันมีค่ามากกว่าตัวหลัง
เรารู้ได้ไงฮะว่าตัวหน้ามันมากกว่าตัวหลังเราทราบได้ไงครับเหตุผลครับ
เอาก็
เอา
ก็ มันเป็น x กำลังสองมัน
เอ่อผมเพื่อเป็นการคุณสมมติว่า x กำลังสองมีค่าเป็นเป็นหนึ่งส่วนสองแล้วครับ และหนึ่งส่วน x กำลังสองก็เป็นเท่าไหร่ครับ
ทำไมต้องทำเสียง
มันก็เป็นสองครับเห็นไหมครับ
ทำไมต้องทำ
ไม่จำเป็นครับ
ทำไมต้องทำเสียงเหรอ
เอ่อ เอ่อ อุกฤษ คุณน่ะไม่เข้าใจหรอกว่าเสียงอย่างนี้เป็นเสียงที่แท้จริงของผมเอง แต่ที่ผ่านมาผมพยายามทำเสียงให้มันดูไม่น่ารักเท่าไหร่เพราะว่าผมกลัวพวกคุณอิจฉา เหตุผลตรงนี้ตกไปนะครับไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
เสียงหล่อมากเลยค่ะ
ทำได้ เราทำได้ มึงไม่ต้องทำตาหวานใส่กู ยังกูไม่จะอ่อนกับมึงหรอก ฟันสิมึงกล้าท้าได้ไงอีเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟันปากกา
เออมึงออกมากาช้าไปกูคิดไปถึงนู่นแล้ว ไม่ครูไม่ได้ฝึกนานเอาดินสอมากูฟันโชว์ก่อนให้ปีใหม่ไปซ้อมมา
ต้องต้องดินสอ
ไม่ได้ซ้อมนานต้องฝึกพลังลมปราณ
อัน ดินสอครับ ดินดินสอก็มีครับ ฟันได้ขาด
ได้ทุกคนที่ได้ฝึกให้
ไม่เอามันแพง
ฟันให้ขาด
มึงถือดิมีฟัน จริงมันด่าเมื่อกี้บอกไอ้บ้า เอานี่เหตุผลนี้ก่อนเหตุผลนี้ก่อนแต่ขอฟันสามครั้งนะเพราะว่าไม่ได้ซ้อมนาน
โอเคครับ
โอ้โหเอาจริงกับกูเลยเว้ย อันนี้นี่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  ที่ที่ที่เหตุผลที่ว่าเราใช้เลขลบไม่ได้เพราะว่ากำลังสองตัวนี้ก็เป็นบวกไงกำลังสองตัวนี้เป็นบวกบวกกับเลขบวกออกมาเป็นอะไรอยู่แล้วเป็นบวกแล้วเพราะฉะนั้นลบเราไม่ต้องตอบเราต้องตอบแค่สองรูทห้าเครื่องหมายเดียวนะครับ แต่บังเอิญถ้าข้อนี้คนส่วนใหญ่มักจะลืมบวกลบสองเครื่องหมายก็รอดไปไอ้พวกรู้ลึกหน่อยตอบสองเครื่องหมายรู้ลึกไม่จริงเอาผิดอีก ถูกไหมข้อนี้ก็กลายเป็นสองจังหวะไป คุณจะเอาจริงป่ะ
เอาจริงครับเอาไปเลยครับ
มึงถือดิถือ ถือถือแบบนี้ถือแบบนี้
โอ้ได้
ถือแบบนี้อ่า มึงต้องถือถือหงายไว้อย่าให้มันลงเออ แน่นแน่นเออแน่นเอามือห่างออกนิดนึงเดี๋ยวจะโดนมือ
โอเคครับ
อย่างนึง
เอาคลิปมาถ่าย
ฮะ อะไรเอาดูก่อนเช็คก่อนว่ามันไม่มีอะไรซ่อนเร้น
เอากล้องมา
ก็กล้องกำลังจับภาพอยู่มึงเห็นไหมดูออกทีวีแล้วน่ะ อย่าสั่นนะกูกูต้องการสมาธิ ไอ้บ้านี่
แล้ว
กูขอหนึ่งในสามนะมึงต้องสามครั้งนะไม่ค่อยได้ซ้อม เร็วๆเขากำลังจับภาพไปเห็นไหมดูดี มึงนิ่งๆ
โอเคครับ
เปลี่ยนคนจับไหมล่ะ
หนึ่ง เอาความสมาธิมันไม่ของเล่น คุณลังลงคาถาอาคมอยู่เห็นไหม บอกว่าขอสมาธิพวกหานี่ เออ เออ กูฟันไม่ขาดกูโทษมึงนะ
โอเคครับ
ฟันไม่
จับนิ่งๆนะถ้าดินสอหลุดมึงตายนะ เอา กูไม่เล่นกับมึงละ
ได้เลยนะจับ
หนีหนีไกล นิ่งๆมึงอย่ามึงอย่าทำเล่นนะ โอเคไหม
เฮ้ยอย่าออกมาอีก
จับแน่นๆจับแน่นๆแรงมันกระแทกลงไปก็ต้อง
เฮ้ย
<laughs> กูทำได้ มึงหักช่วยกูกูรู้อยู่เมื่อกี้ แอะเห็นไหม มันกลัวเจ็บกันมันเลยหักแอะออกมา เฮ้ยครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว มึงต้องไปซ้อมแบงค์แบงค์ยี่สิบมาประมาณพันใบกว่ามึงจะทำได้ แบงค์สิบขาดแล้วก็ต้องต่อไปซื้อขนมแล้วก็เข้าใหม่ขาดต่อซื้อขนมประมาณยี่สิบใบ หมอ วิชานี้ต้องฝึกกันอีกนาน นี่โทรแล้วต้องมา นี่เอานี้ก่อนนี่
ที่มันหยิบว่า
ทำตัวนี้เป็นก่อนค่อยได้นี่
ว่างที่ที่มันที่มันหยิบเป็นยี่สิบบาทมันหมายถึงคันเดียวหัก
โอ้โม มึงจ่ายกูมาด้วยยี่สิบ ค่าฝีมือเอามา
เอาปากกาครับ
กูว่าต้องไปแพร่กระจายในโรงเรียนแน่นอนเลยผ่าตัดดินสอนี่
โอ้ยไม่ถึงไม่ไม่เกินพรุ่งนี้รู้ทั้งโรงเรียน
แล้วมันจะต่อย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็มีเน็ตว่อนกลับมาออ่างต้มเด็กออ่างต้มเด็ก <laughs> แต่กูก็ภาคภูมิใจกูต้ม
ตัวตัวตัวนี้มัน
ทำได้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยถ้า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 ใช้ปากกาต้องใช้แบงค์พันนี่ฟันขาด ใช้แบงค์ยี่สิบฟันไม่ขาด ความคมมันไม่ถึง <laughs> นะ
ผมเสียดายดินสอ
อ่า แต่ที่มึงจะภาคภูมิใจอ่ะ ไอ้โง่ เนี่ย เนี่ยมันมีเกมเล่นอีกเกมหนึ่งคุณไปลองทำดูนะปิดสองสามวันเนี่ย มันมีแก้วน้ำอยู่สองใบสมมตินี่ตัวมือหน่อยยืมมือหน่อยแล้วเป็นแก้วน้ำนี่เป็นมือมาอีกมือหนึ่ง แก้วน้ำวางอย่างนี้นะแบงค์ยี่สิบวางนี้เอาแก้วน้ำใส่น้ำเต็มเกมแก้ววางเนี่ย ไม่หล่น
ฮะ
ไม่หล่น โดยที่ก้นแก้วจะไม่โดนขอบแก้วทั้งสองข้างนะเอาแบงค์ยี่สิบวางไว้เนี่ยวางแก้วไปเนี่ยแก้วไม่หล่น ได้ซ้อมมา
มีรางวัลให้ไหมวะ
มีมีมี
ได้
ยี่สิบ
ครับ
แต่ถ้าใครฟันได้เอาไปอีกยี่สิบ
ผมบอกว่าให้ฟันปากกา
เอาบักนี้มึงไม่ใช่มีสิทธิ์มาสั่งกู มึงเป็นใครหรือเปล่า ขนาดยี่สิบค่าครูยังไม่จ่ายกูเลยแล้วกูฟันปากกาต้องค่าครูเป็นพัน เดี๋ยววันวันปีใหม่เดี๋ยวจะเฉลยว่าทำยังไงถึงหัก มันมีคาถาอยู่สองบท
โอ้
โอ เฮ ไปท่องไปเลยออกเสียงดังๆได้ นะฮะ หรือไม่ก็ทำไหว้นโมสามจบแล้วก็เดินสวดมนต์แล้วก็มาก็ฟันชบเลยขาดเป๊ะเลย โอเค
เดี๋ยวผมจะลง YouTube
ฮะ ลง YouTube เลยเหรอ YouTube เลยเหรอ
เขาอยู่
มันเรียกว่า ยูทูบ
มันอันนี้เงินกูมึงจะยุ่งอะไรอ่ะ เอา ปีใหม่นี้เริ่มต้นใหม่นะครับมันหมานมีแฟนก็ทิ้งไปเลยหาคนใหม่นะครับทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่เสมอแต่พ่อแม่จะเปลี่ยนใหม่นะลูกนะหายากนะ คนที่ใจดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ อ่าโอเคจะเจอกันวันวันไหนนะ วันที่สอง วันที่สองวันอะไร